สวัสดีค่ะ ชื่อประภาพร ดิกจันทร์ค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่บัญชีอยู่ที่ศูนย์ทันตกรรมบ้านฟันสวยค่ะ บริษัทของเราจะมีอยู่ 2 สาขาค่ะ อยู่ที่สาขาศรีนครินทร์แล้วก็สาขาบางนาค่ะ หมอทั้งหมดมี 10 กว่าคนค่ะ ก็รักษาทางด้านจัดฟัน ถอนฟัน อุดฟัน เคลือบฟลูออไรด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าค่ะจะใช้เป็นเงินโอนแล้วก็เป็นเงินสด ส่วนมากก็จะใช้เป็นเงินสดที่เก็บเงินอะค่ะ จะเก็บเงินไว้ที่ในเก๊ะส่วนตัว ก็เลยจะมีปัญหาในการดูแลจัดเก็บเงิน กลัวว่าจะเกิดการทุจริต ดูรายงานได้แบบเรียลไทม์ค่ะ ว่าวันนี้เงินรายรับที่เป็นเงินสดยอดเท่าไหร่แล้ว ช่วยลดการทุจริต ลดการเดินทางไปธนาคารด้วย แล้วก็เจ้านายก็สามารถดูในมือถือได้ว่าวันนี้รายรับของเงินสดยอดเท่าไหร่ โดยที่ไม่ต้องเดินทางไปทุกวัน เพราะว่าอยู่ต่างสาขากันค่ะการทำงานของพนักงานบัญชีทำงานได้ง่ายขึ้นค่ะ ไม่ต้องไปเก็บเงินที่สาขาทุกวันค่ะ แล้วก็สามารถดูผ่านมือถือได้ค่ะ มี report ออกมาได้ค่ะ เป็น Excel สามารถจัดการรายงานอันนี้ส่งเจ้านายได้อีกด้วยค่ะ ยังไงรบกวนฝากศูนย์ทันตกรรมว่านฟันสวยด้วยนะคะ ของเรามี 2 สาขา สาขาศรีนครินทร์อยู่ที่ศรีนครินทร์ 42 นะคะ ส่วนสาขาบางนาจะอยู่ที่บางนาตราดระหว่างซอย 11 กับ 13 ค่ะ